เอาไอ้เว้ย
มึงหิวปะ
เออ เออเดี๋ยวคืนนี้กูกลับไปนอนที่ห้องนะ
เออมึงอยากให้กูไปเป็นเพื่อนปะล่ะ มึงกลับไปจะไม่เจอไอ้ชาลีเหรอวะ
เจอก็เจอไปเถอะ เจอก็ดีเหมือนกันนะกูจะได้เคลียร์ไปเลยไม่ชอบอะไรคาราคาซัง
แล้วมึงไหวแน่นะ ฮะ มึงไม่ลืมใช่ปะว่ามีกูอยู่ตรงนี้อะ
กูรู้ มึงแสนดีขนาดเนี้ย กูจะลืมมึงได้ไง เอางี้ ถ้ากูมีปัญหาอะไรกูจะวิ่งกลับมาหามึงเลยโอเคปะ
ได้ดิ งั้นวันนี้เราไปกินข้าวเย็นกันปะ
เอาดิ
ร้านป้าร้านเดิม
ได้ โอเค ถือว่าฉลองโสดให้กูแล้วกัน
พี่เบฟ
ไล่กลับไปมึงยังหน้าด้านกลับมาอีกเหรอสมแล้วที่เป็นพวกเดียวกับมันน่ะ มาก็ดีเอาของมึงกลับไปให้หมดเลยนะและอย่าเสือกกลับมาหากูอีก บ้านของกูไม่ต้อนรับคนของตระกูลนั่น เข้าใจไหม
พี่เบฟ พี่ฟังผมก่อนดิ พี่เบฟผมอธิบายได้ พี่ใจเย็นก่อนได้ไหมอ่ะ พี่ฟังผมพูดก่อนนี่
ปล่อยดิ
พี่เบฟพี่
ของมึงก็เอาไปด้วยไป
พี่เบฟมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
พูดไม่ได้ยินเหรอฮะ ฮะ นี่เลย
เบฟ
อันนี้ มึงกับกูเลิกกันแล้วชาลี กูไม่มีทั้งความรัก ไม่มีผลประโยชน์ใดๆกับมึงอีกต่อไปแล้วเข้าใจไหม
แต่ผมรักพี่อ่ะ ใช่ผมรู้จักกับโทนี่จริง ผมเป็นลูกบุญธรรมของเขาจริงอ่ะ แต่ที่ผมเอาตัวเองเข้ามาช่วยพี่อ่ะ ก็เพื่อปกป้องพี่จากแผนของเขาอ่ะ พี่ไม่รู้หรอกว่าโทนี่ตั้งใจจะใช้ประโยชน์จากเซนส์พี่แค่ไหนอ่ะ
กูรู้ เรื่องนั้นกูรู้ตั้งนานแล้วป่ะโทนี่มันต้องการขายกูให้กับเศรษฐีพวกนั้นใช่กูรู้
พี่รู้เหรอ
เออดิ กูก็หนีออกมาตั้งนานแล้วไง
ที่พี่ทำอยู่อ่ะ มันก็แค่ซื้อเวลาให้ตัวเองเพิ่มก็แค่นั้นน่ะ พี่เชื่อผมเถอะว่าโทนี่ไม่เคยคิดจะปล่อยพี่ไปเลย พี่ดูนี่ เด็กคนอื่นๆที่มูลนิธิถูกเลี้ยงแยกเพื่อให้ฝึกทักษะพิเศษนะพี่ ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวหรอกที่ถูกโทนี่เลี้ยงแบบเนี้ย เด็กกำพร้าที่โทนี่กวาดมาเลี้ยงในมูลนิธิอ่ะ มีเยอะมาก ทุกคนเป็นอัลฟา หรืออัลฟาหัวกะทิที่มีความสามารถพิเศษอยู่ในตัว ถ้าฝึกฝนได้ดีโทนี่มันก็จะดูแลเหมือนเป็นลูกรักอ่ะ
ลูกไม่ได้ตั้งใจฝึกเซนส์ตามที่ครูสอนเหรอ ทั้งๆที่มันเป็นข้อดีข้อเดียวของลูกแท้ๆนะ ถ้าลูกยังย่ำอยู่กับที่แบบนี้ ป๋าจะไม่มาหาลูกแล้วนะ และลูกก็ต้องอยู่ที่นี่คนเดียวไปตลอดชีวิต
แต่ถ้าทำได้ไม่ดี ชีวิตในแต่ละวันก็แทบไม่ต่างจากการโดนขังเดี่ยว
ชาลี ครูแนะนำให้เธอเร่งหาศักยภาพพิเศษของตัวเธอเองให้เร็วที่สุด เราเสียเวลามาสองปีกว่า ยังไม่เห็นอะไรในตัวเธอเลย ครูจะยื้อการส่งรายงานเรื่องเธอให้กับป๋าได้อีกไม่นานแล้วนะ เธอคงไม่อยากถูกไล่ออกใช่ไหม
ผม ผมจะพยายามให้มากขึ้นครับ ผมจะต้องเก่งขึ้นได้แน่ ผมเคยสงสัยว่าเด็กในมูลนิธิที่เขาว่ากันว่ามีมากมาย ทำไมผมแทบไม่เคยเห็นใครเลย
เด็กแปดคนนี้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพมากที่สุดของผมเลยนะ อายุก็ยังไม่มาก รับรองว่าถ้าสั่งสอนพวกมันนิดนึงนะ พวกมันจะทำประโยชน์ทางธุรกิจให้เราได้มหาศาลมากกว่าที่ใครคิดเลยครับ <laughs> ซื้อไปเถอะ ผมรับรองเลย ว่าคุณไม่ผิดหวังแน่ๆครับ ว่าแต่พวกเพื่อนเศรษฐีจีนของคุณน่ะ เสนอราคามาให้บ้างหรือยัง ว่าจะให้คนละเท่าไหร่
ทุกคนไม่ได้สมัครใจออกจากบ้าน
ว่าจะให้คนละเท่าไหร่
ไม่ได้ถูกรับไปเลี้ยงที่อื่นด้วยความเต็มใจ
ขายถูกๆอ่ะ
แต่ความจริง
ผมไม่ขายให้หรอกนะ
ทุกคนโดนเลี้ยงเหมือนสัตว์ที่รอวันถูกขายต่อก็เท่านั้น
ผมลงทุนมาตั้งเท่าไหร่
ส่วนผมก็ถูกให้ออกจากตระกูลเฉินเพราะผมไม่มีเซนส์พิเศษอะ โทนี่มันตั้งใจรับเลี้ยง แล้วก็ขายแค่พวกที่มีศักยภาพพิเศษแบบพี่ แบบผม พี่ไม่ใช่อัลฟาธรรมดา พี่เป็นอัลฟาพิเศษ แต่สิ่งที่มีค่ามากกว่าตัวพี่อะนะ ก็คือลูกที่เกิดจากพี่ต่างหาก
ลูก ลูกจากกูเนี่ยนะ
โทนี่มันตั้งใจบังคับพี่ให้มีลูกกับอินิกมา พวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์บนโลกที่มีความสามารถเหนือกว่าอัลฟาพิเศษ และเด็กคนนั้นที่เกิดมาจะมีค่าหัวอย่างต่ำร้อยล้าน
อย่าบอกนะไอ้ชาลีที่มึงเข้ามาหากูตั้งแต่แรกเนี่ย มึงเป็นอนิกมา
ไม่ใช่พี่ ผมเป็นอัลฟาธรรมดา ผมก็โดนกวาดมาเลี้ยงเหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอินิกมาที่โทนี่ตั้งใจจะจับคู่กับพี่อะเป็นใครกันแน่
ชาลีมันแฝงตัวเข้าไปอยู่ข้างตัวเบบในอู่ X Hunter นั่นจริงๆครับท่าน พวกเราแค่ละเลยไปเพราะไม่คิดว่าเด็กเบบที่ปกติเบบเล่นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวจะเป็นปัญหา
ฉันเอ็นดูแกก็จริง แต่ไม่คิดว่าแกจะทำงานพลาดขนาดนี้ แกปล่อยให้ชาลีไปโผล่อยู่กับเบบได้ยังไง
ก็ท่านเคยบอกไม่ใช่เหรอครับ ว่าชาลีมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรา ไม่มีประโยชน์ก็ต้องออกจากคฤหาสน์ไป ผมผิดเองครับที่ทำงานไม่เรียบร้อย จะให้ผมไปจัดการเลยไหมครับ
ไม่ต้อง การที่ชาลีคิดเข้าใกล้เบบ มันต้องมีแผนการอะไรในใจ ฉันจะคอยดูมันไปก่อน ว่ามันตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ เคนตะ
ครับ
แกไม่เคยเห็นชาลีกับเบบอยู่ด้วยกันมาก่อนจริงๆใช่ไหม
ครับ ท่านเป็นคนที่เก็บคนไม่มีประโยชน์อะไรอย่างผมมาเลี้ยง ผมไม่มีวันกล้าโกหกท่านหรอกครับ
งั้นถือว่าเราคืนดีกันได้ยังครับพี่เบ๊บ
โอ้ย นัดเดทกันน่ะใครเข้ามาร้านป้ากันล่ะลูก